สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาซื้อหวยลอตเตอรี่นะครับในแอปเป๋าตังค์นะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อธรรมดามาซื้อหวยชุดนะครับ มีคนถามผมว่าซื้อหวยชุดในแอปเป๋าตังค์ซื้อยังไง เพราะปกติเรา search เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นใบเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อเป็นหวยชุดในแอปเป๋าตังค์นะครับ วิดีโอที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยผมใช้ตัวโทรศัพท์ infinix note สิบสอง ห้าจี นะครับ เออ Pro ห้าจี นะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอจะเป็นยังไงนะครับ เก็บทรงเก็บเสียงได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเคมา ก่อนอื่นเราก็เข้าแอปเป๋าตังค์ก่อนนะครับ ใส่รหัสรหัสให้เรียบร้อย อันนี้ผมสแกนนิ้วนะครับ อ้าว สแกนนิ้วไม่ผ่าน <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ก็รอมันนิดนึง แล้วก็เข้ามาตรงที่ซื้อสลากนะครับผม เราจะ search เลขอะไรดี อย่างเช่นเราจะ search เลข แปดเก้า นะครับ อ้าว เน็ตช้า แปดเก้า ไม่มี เลขอะไรดี เลข หนึ่งสอง แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเสียงภายนอกดัง เสียงลงเสียงรถ เสียงหัวเราะ ดูกันนะครับว่า เออ ถ่ายด้วย infinix note สิบสอง pro ห้าจี เนี่ย มันจะเก็บเสียงได้ดีหรือเปล่านะครับผม มา นี่นะครับ มาต่อที่ลอตเตอรี่ของเรานะครับ เวลาเรา search เนี่ย อย่างเช่น search หนึ่งสอง เนี่ย มัน มันจะขึ้นหลายใบนะ ไม่ใช่ขึ้นหลายใบ มันจะขึ้นเป็นทีละใบทีละใบนะครับ ซึ่งมันมีคนถามผมว่า ถ้าเกิดเราจะซื้อหวยชุดเนี่ย ซื้อยังไงนะครับ ก็คือไม่ยากเลยนะครับ อย่างเช่นเราจะซื้อไอ้เลขเนี้ย หกศูนย์สามสองหนึ่งสอง เนี่ย เราจะซื้อเป็นหวยชุดนะ เราก็พิมพ์ไปเลย หกศูนย์ สามสองหนึ่งสอง นะ ประมาณนี้นะ พิมพ์ไปให้หมดเลย ทุกช่องเลยนะครับ แล้วกดค้นหา โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นหวยชุดให้เราแล้ว มันจะขึ้นมาเลยว่าใบเดียวกันเนี่ย เลขเดียวกันเนี่ย มันจะมีกี่ใบนะครับ อันนี้มีกี่ใบวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบนะครับ ถ้าเกิดเราจะซื้อหวยชุดทั้งหมดนี่ ห้า ใบ แล้วก็กดเลือกปาม ปาม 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 พอกดเลือกแล้วมันจะบอกจำนวนนะครับ ห้า ใบ แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ แล้วเขาก็คิดเงินมาให้เรานะครับ แล้วเราก็ชำระเงินไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการซื้อ ลอตเตอรี่หวยชุดในแอปเป๋าตังค์นะครับ ว่าซื้อยังไงนะครับ คือคนที่เป็นแล้วก็คือเป็นนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง เอ่ออะไรมากมายนะครับ ก็กดผ่านไปนะครับ แต่มันมีคนที่เขายังไม่ค่อยเป็นนะครับ เผื่อเขาอยากจะได้หวยชุดนะครับ เพราะในนี้ราคาไม่แพงนะครับ ก็แค่ แปดสิบ บาท ห้าใบ ห้าใบนี้เขาแค่ สี่ร้อย ประหยัดไปได้ต้อง หนึ่งร้อย บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะปกติไอ้ที่เลขขายข้างนอกนี่ แพงกว่า ห้าร้อย อีกนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย